สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการคิดเพื่อชาติ ผมนพดล รัตนแสงหิรัญ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการคิดเพื่อชาติเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์กับสถานีโทรทัศน์ TNN2 เพื่อนำเอาความคิดและข้อเสนอแนะจากนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร และนักศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอมส SML ไปใช้ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงและยั่งยืน เนื่องจากในวันที่ 13 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช วันนี้ทางรายการจึงขอนำเสนอ ประเด็นของการน้อมนำเอาแนวคิดสำคัญ ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้แก่พวกเรา ซึ่งก็คือแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการนำเอาแนวคิดนี้ประยุกต์ใช้ในการสร้างผู้นำ ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ประธานมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคม และท่านยังดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาอีกด้วยนะครับ โดยท่านได้นำเอาแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปพัฒนาเป็นหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง ซึ่งได้มีการเปิดอบรมมาแล้วจำนวน 12 รุ่น ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับวิทยากรกิตติมศักดิ์ของเราครับ ท่านพลเอกบุญสร้าง สวัสดีครับ ท่านพลเอกบุญสร้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผม ท่านครับ แนวคิดที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ไปเป็นหัวใจในการจัดตั้งหลักสูตร เพื่อสร้างผู้นำเนี่ยนะครับ ของทางมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคมเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรครับท่าน
ความจริงก็ผมเองนะครับถ้าเล่าตั้งแต่ยังไม่เกษียณอายุนะ ก็ฝึกผู้นำอยู่แล้วนะครับตอนผมเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับก็สนับสนุนให้มีการฝึกผู้นำนะครับแต่ว่าที่จะมาสู่ผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงนั้นก็ ก้าวมาเป็นขั้นๆคือ ตอนก่อนเกษียณผมฝึกอยู่แล้วที่เขาใหญ่นะที่หมูสี ต่อมาก็ได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อนสันติภาพก็ฝึกที่บ้านนานครนายกอันนี้ก็ฝึกมาหลายรุ่นนะครับที่สำคัญ ก็คือ ผมได้มาเป็น ประธาน มูลนิธิคลังสมองบปอเพื่อสังคมอันนี้ มูลนิธินี้ ก็มีความจำเป็นนะครับเพื่อจัดการให้มีการระดมความคิดกันอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มหลายๆกลุ่ม เราจะต้องมีการจัดระดมความคิดเนี่ยเดือนหนึ่งคิดออกมาแล้ว14 ครั้งด้วยกันนะครับโดย 6-7 กลุ่มด้วยกันเนี่ย6 กลุ่มนะครับ14 ครั้ง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นธรรมดาไม่มากมายนักหรอกเพราะว่าเราก็ เลี้ยงอาหารกลางวันง่ายๆนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงละทำนองนี้แต่ว่าก็ ทั้งปีมันก็เป็นรายจ่ายพอสมควร เราก็คิดหลายอย่างทำไงดีถึงจะหา รายได้นี้ในทางที่เหมาะสม ก็คิดว่าจะเปิดหลักสูตร เมื่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย พวกเราก็ได้ประชุมกัน ว่าสิ่งที่เราทำหลักสูตรที่เราเปิดนั้นควรจะเป็นหลักสูตรที่ เป็นอนุสรณ์แก่พระองค์ท่าน ซึ่งประชุมกันมาแล้วก็ออกมาคือ มรดกอันล้ำค่าของท่านนะครับก็คือ สำหรับทางทหารทางราชการที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย ก็คือ หลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับผม
ซึ่ง สามารถเอามาใช้ในการ ฝึกผู้นำนะครับให้ผู้นำเนี่ย เป็นต้นแบบนะครับมีความรู้และนำไปปฏิบัติและไปนำใครที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้นำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ซึ่งจะนำความมั่นคงมา สู่บ้านเมืองสู่สังคม แม้แต่ในระดับโลกก็ใช้ได้อย่างดีด้วยนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อหลักสูตรนี้ว่า หลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงทุกคำมีความหมายหมดผู้นำนี่ก็มีความหมายมากนะครับผู้นำ คือนำคนเนี่ยนะ
ครับท่าน
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะขั้นต้นก็ต้องนำตัวเองนำครอบครัว
ครับท่าน
ใครมีบทบาทที่จะต้องนำผู้อื่น โดยตรงก็มีเยอะนะครับ แล้วซึ่งผู้นำเนี่ยในคนประมาณเกือบ70 ล้านคนของประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นผู้นำ อย่างนี้ ถ้าจะเรียกว่านำตนเองด้วยก็ทุกคนแต่ว่าเอาว่าเป็นผู้นำที่มีตำแหน่งที่เป็นผู้นำ เช่น ในระดับหมู่บ้านในระดับ
ครับ
อาชีพโน้นอาชีพนี้รวมทั้งสิ้นเนี่ยคิดกันออกมาแล้วนับประมาณ
องค์กรของเขา
10-20 ล้านคนมากมายนะครับเป็นผู้นำ
โอ้ครับ
เยอะแยะมาก ทีนี้เพราะฉะนั้น คนนี้มันก็อยู่ที่ผู้นำเยอะเยอะเยอะทีเดียวแหละครับโดยเฉพาะคนไทยนะ เราก็เคยชินอยู่แล้ว พอเพียงเนี่ย เป็นผู้นำเป็นผู้นำที่ไม่ดี มันเกิดอันตรายถ้ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะที่จะทำได้ในโลกใบนี้
ครับท่าน
เรา เป็น เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นผู้นำพอเพียงที่เหมาะสมกับโลกนะครับไม่สุดโต่งอันนี้อยู่กับความเป็นจริงนะพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลมากนะครับ
ครับผม
สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำ อย่างได้ผลแล้วก็จะมีผลทำให้สังคม และสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีความมั่นคงยั่งยืนนะครับ
ครับครับท่านครับหลายๆคนเนี่ยนะครับเมื่อได้ยินคำว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็จะค่อนทางไปนึกถึงเกี่ยวกับแนวทางการทำเกษตรแบบผสมผสานแบ่งพื้นที่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์มีแหล่งน้ำหรือเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงเนี่ยเน้นเป็นการสอนผู้นำทางด้านการเกษตรใช่หรือเปล่าครับผม
เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าพระองค์ท่านก็ช่วยเกษตรกรมากนะครับก็อาจจะเห็นภาพตรงนั้นเยอะแต่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้
ครับผม
อย่างกว้างขวางนะครับทุกอาชีพ ในสังคมทั่วไปเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติมากกว้างขวางระดับ ทุกหัวระแหงนะครับแล้วก็ทุกคนถ้ายึดหลักอันนี้ไปใช้กับการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตเราเนี่ยที่จะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยมันนำมาซึ่ง ความ
สมดุลครับผม
เหมาะสมสมดุลทำให้ชีวิตดีการงานดีโลกดีนะครับ
เท่าที่ผมไปเปิดดูหลักสูตรมาบ้างในบางส่วนเนี่ยนะครับก็พบว่ามีการอบรมเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมด้วยไหมครับ
มีครับ
ครับผม
อุตสาหกรรมก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลย
ครับผมก็คือไม่ได้เพียงแต่ด้านเกษตรแล้วก็ยังมีทางด้านองค์กร
นะครับ
การบริหารงานองค์กรและก็ในภาคอุตสาหกรรมประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับด้วยครับด้วยครับ
ครับผม ครับท่านครับ ท่านคิดว่าการสร้างหลักสูตรผู้นำพอเพียงเนี่ยนะครับจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างไรบ้างแล้วก็จะต้องสร้างไปอีกนานแค่ไหนจึงจะส่งผลได้ตามที่คาดหวังหรือตั้งใจไว้อะครับท่าน
คือหลักสูตรเนี่ย ถ้านำมา ฝึกสอนอบรม ให้เป็นที่ทราบกันแล้วนำไปปฏิบัติจริงเนี่ย จะทำให้อะไรต่างๆมันดีขึ้นทั้งนั้นนะมันไม่สุดโต่งมันอยู่กับเรื่องของเหตุผลเรื่องของ ความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็มีภูมิคุ้มกันทำอะไรก็จะไม่ล้มเหลวหรือสูญเปล่าแล้วก็ต้องยึดหลักของ ต้องมีความรู้ทำอะไรต้องมีความรู้ในสิ่งนั้นแล้วก็ต้องอยู่ในหลักคุณธรรมด้วยอันนี้เป็นหลักที่ได้พิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่า เป็นสิ่งที่ เหมาะสมที่สุดที่จะใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคนในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะยุคนี้มันใช้ได้ทุกยุคแหละแต่โดยเฉพาะยุคนี้ซึ่ง
ครับ
มีเรื่องของ อะไรใหม่ๆมา อะไรมา disrupt ความเป็นอยู่อะไรต่างๆ เสมอเป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องของดิจิทัลเรื่องของ สารสนเทศนะครับ มีหลักอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความสมดุลและการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็จะเป็นไปโดยราบรื่นสังคมมนุษย์ก็จะอยู่อย่างผาสุกนะครับ เรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คงจะเห็นได้ว่า คนเรามากขึ้นทุกทีแต่มากขึ้นทุกทีเนี่ยมันปริมาณมากขึ้นแล้วคุณภาพดีขึ้นหรือเปล่า
ครับ
มันยากที่จะสามัคคีกันถ้ายิ่งมากนะครับ เราทำให้สามัคคีกันมากขึ้น หรือเราแตกความสามัคคีแต่ถ้ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็แน่นอนทุกอย่างจะดีขึ้นความสามัคคีเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในยุคนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นอย่างนั้น มนุษย์ก็จะ
อยู่ร่วมกันได้
อยู่ร่วมกันได้เพราะทุกคนก็มีความสมดุลในตัวเองไม่เบียดเบียนกันครับ
ครับผม ครับในความหมายของท่านก็คือก็ตั้งใจจะทำหลักสูตรนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับท่าน
ครับผมก็ตอนนี้ก็ทำอยู่ในฐานะเป็นประธานมูลนิธิผมว่าอันนี้ก็ทำแต่เชื่อว่ามูลนิธิก็คงทำไปเรื่อยๆเพราะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีทุกคนก็เห็นด้วยกันอยู่แล้วแล้วเราทำขึ้นมาก็ทำขึ้นมาโดยเป็นทีมนะครับไม่ใช่คิดอยู่คนเดียวแล้วก็ไปทำทุกคนยอมรับแล้วทุกคนก็มีความสุขผู้ที่มาเกี่ยวข้องก็
ครับ เอ่อ
ยอมรับในความคิดอันนี้แล้วก็มีความสุขที่จะทำ แล้วเขาเชื่อมั่นว่ามันช่วยโลกได้จริงๆ
ครับตอนนี้เท่าที่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยนะครับการที่ท่านนำเอา keyword ต่างๆมาสมานกันเป็นหลักสูตรเนี่ยเหมือนกับจะเป็นวิชาใหม่ที่เป็นที่สนใจของหลักสูตรอื่นๆในรั้วที่พยายามจะมีการจัดนักศึกษาเข้ามาเรียนวิชาผู้นำนพมผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงนี้เป็นครั้งคราวด้วยใช่ไหมครับท่าน
มีครับก็ทางผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับท่านก็นำ หลักสูตรวิทยาลัยเสนาธิการทหาร แล้วก็หลักสูตร
จิตวิทยาความมั่นคง
จิตวิทยาความมั่นคงนะครับความจริงท่านอยากจะเอามามากกว่านี้อีกแต่ว่า
ครับผม
จังหวะเวลาไม่ให้คือหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็ใช้เวลาศึกษาอบรมกัน จริงๆก็เพียง6วัน
ครับผม
นะครับอันเนี้ยแล้วก็เนื้อหาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ มัน เป็นหลักสูตรที่ให้ความสุขและให้ความเชื่อมั่นให้ความหวังกับคนทุกคนที่มาเรียนแล้วการมองโลกทัศนคติอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นทำให้ เป็นสุขขึ้นนะครับเราไปปฏิบัติแค่ไหนก็ยิ่งดี นะครับเผยแพร่ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ
แล้วเมื่อครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยท่านได้ ให้ไอเดียกับผมว่า ต่อไปเนี่ยพัฒนาการเนี่ยอาจจะมีการเชิญ นักศึกษาที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาร่วมศึกษาในหลักสูตรด้วยอย่างนั้นเหรอครับผม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีความคิดนี้เพิ่ง คิดขึ้นเมื่อผมเตรียมจะมาพูดเนี่ยนะ
ครับท่าน
เพราะว่าเราเน้นว่า หลักสูตร ความ ผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงเนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่มาจากทฤษฎี เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน แล้วก็ทฤษฎีนี้ มีประโยชน์ได้ทั่วโลกอยู่แล้วแล้วก็เผยแพร่ไปบ้างพอสมควรแล้ว แต่ว่าเราก็จะทำหน้าที่อันนี้ในฐานะเราก็เปิดหลักสูตรขึ้นมา เพราะหลักสูตรและเนื้อหาวิชาเนี่ย มันใช้ได้ทั่วโลกและยิ่งเผยแพร่ทั่วโลก ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีอันนี้ก็มาเกิดตอน ช่วง ที่จะถึงวันสวรรค์ ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยในเร็วๆเร็ววันนี้เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ย
ครับผม
จะเผยแพร่ ได้เพราะว่า เราเป็นคลังสมองวปอเพื่อสังคมนักศึกษาวปอ หลายปีมาเนี่ยนะทุกปี ทุกหลักสูตรเราก็จะรับนักศึกษาจากต่างชาติอยู่แล้วท่านเหล่านี้ที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขามีสิทธิ์เพราะว่าท่านเป็นสมาชิก
ครับท่าน
ของมูลนิธิอยู่แล้วนะครับชาวต่างประเทศเราเนี่ยแล้วหลักสูตรของเราไม่ได้มี เรื่องที่มันจะไปเบียดเบียนชาติไหนหรอกมันสอนได้กับทุกคนนะครับยิ่งเผยแพร่ไปสู่โลกกว้างได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์นะครับอันนี้ เราก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้ เกิดแนวความคิดอันนี้แล้วก็ถามใครก็เห็นด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นก็คงหวังได้ว่าในเร็ววันนี้เราจะมีชาวต่างชาติมาเรียนกับเรานะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่
ครับผม โอ้ครับ
น่า ภูมิใจแล้วก็จะทำให้ เรื่องของพระองค์ท่านเนี่ยนะ เปิดไปสู่
เวทีโลกนะครับผม
เวทีโลกนะครับซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเป็น
ครับผม
ทฤษฎีที่มันเป็นทฤษฎีของโลกของมนุษยชาตินะครับ
โอ้โฮครับผมก็ที่ผ่านมาผมเคยเห็นที่ประชุมใหญ่ของสมัชชาสหประชาชาติได้มีการพูดถึงนะครับโดยมีผู้นำในแต่ละประเทศเนี่ยมา ให้การสนับสนุนหรือกล่าวถึงกล่าวสนับสนุน ว่าทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากในทศวรรษปัจจุบันเนี่ยนะครับในศตวรรษใหม่ๆเนี่ยนะครับจนมีการพูดถึงรางวัลที่ทางสหประชาชาติ UNDP นะครับได้ส่งตัวแทนมาถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราด้วยครับผมครับก็เป็นหน้าที่น่าชื่นใจอย่างยิ่งที่ท่านได้สามารถนำเอาหลักปรัชญาซึ่ง หลายท่านมองว่าเป็นนามธรรมมาประยุกต์ใช้จนสามารถสร้างเป็นหลักสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตผู้นำนะครับที่มีแนวคิดที่ดีมีจริยธรรมที่ดีมีเป้าหมายที่ดีนะครับรวมถึงว่าสามารถสร้างเครือภายหลังการอบรมไปเนี่ยนักศึกษาต่างๆก็ยังสามารถเกาะกลุ่มกันเป็นเครือข่ายทางสังคมที่จะประสานงานร่วมกันช่วยกันนำพาประเทศชาติไปในทิศทางที่ดีครับผมทีนี้เมื่อกี้ท่านพูดไปบ้างแล้วแต่ผมอยากเรียนถามท่านอีกครั้งหนึ่งว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับที่ถูกพูดถึงมากว่า 40 ปีแล้วเนี่ยนะครับแนวคิดนี้เนี่ยท่านคิดว่ายังจะสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมากมายยังสามารถใช้ได้อยู่หรือไม่ครับผม
ผมว่าใช้ได้อย่างดีแล้วก็ถ้ามีหลักของ เศรษฐกิจพอเพียงอันนี้นะครับจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ดีขึ้นมากเลย จะทำให้ มองอะไรต่างๆเนี่ยนะเราไม่ตื่นเต้นตกใจกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะมีปัญญา ที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้และทำอะไรต่างๆให้มัน เข้าที่เข้าทางได้อย่างรวดเร็วและเป็นประโยชน์นะครับอันนี้เป็นความหวัง เป็นเรื่องที่ จะ รับมือกับภัยคุกคามจากยุคใหม่นี้ ไม่ว่าจะมามีเรื่องของไอ้ disruption หรือว่าเรื่องของ ภัยต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ
อืมครับ
เรามันทำให้เรามีสติ
ครับ
แล้วก็ไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่สุดโต่งอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาที่สมเหตุสมผล
ครับ
อันนี้ก็
ใช้รับมือ
จำเป็นนะครับจำเป็น
<chuckles> ใช้รับมือได้ทั้งภัยเศรษฐกิจภัยธรรมชาติภัยคุกคามทางสังคมต่างๆได้หมดเลยใช่ไหมครับท่าน
ทุกเรื่องภัยจากตัวเองด้วย
ภัยจากตัวเอง <chuckles> เพราะส่วนมากบางคนนี้เริ่มต้นภัยก็คือจากเริ่มต้นจากตัวตนของเราเองหลายครั้งนะครับ
จริงจริงแล้วก็คือต้องไม่ยึดตัวกูของกูอย่างนี้นะเป็นเรื่องของสายพุทธเลยแต่ว่า
ครับท่าน ครับ
สายพุทธมีอยู่แล้วหมดอะเพียงแต่ไม่ได้หยิบยกออกมาอย่างนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนี่ย ท่านได้ทรงงานมามากแล้วท่านก็รู้จักมนุษย์ รู้จักคนไทยนะครับแล้วก็หลักของ ทางพุทธเนี่ยท่านก็ซาบซึ้ง ทรงซาบซึ้งอย่างยิ่งเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันมาด้วยกันสิ่งเหล่านี้มาด้วยกันแล้วออกมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่เราเนี่ยอบรมสั่งสอนกันเนี่ยนะผมว่ามัน
ครับผม
ยอดเยี่ยมเลย เป็นมรดกอันล้ำค่า และ คนที่เอาไปปฏิบัติจริงจะได้เห็นคุณค่ามันมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆนะครับ
อ๋อครับผม แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเดิมทีที่พอนำมาใช้ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย รางวัลที่ได้ในระดับโลกนี่ก็คือรางวัลขั้นสูงสุดในการพัฒนามนุษย์นะครับจาก UNDP ที่ มีตัวแทนมามอบรางวัลให้กับทางประเทศของเรานะครับทีนี้ สุดท้ายนี้นะครับท่านมีอะไรอยากจะกล่าวเพิ่มเติมบ้างครับ
ก็เรื่องนี้ หลักสูตรที่มีประโยชน์มันมีมากยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้า <laughs> ให้ทางคลังสมองวบเพื่อสังคมนี่ฝึกอยู่คนเดียวเลยนะ
ครับ
อยู่กลุ่มเดียวที่ฝึกอย่างเงี้ย เราฝึกมาทั้งหมด12รุ่นด้วยกันใช้เวลา เกือบ5 ปีนะครับเกือบ5 ปีก็ฝึกคนได้ไม่ถึง 1,000 คน
ครับผม
ก็ฝึกปีละ3รุ่นรุ่นหนึ่งประมาณ 60-70 คนบางรุ่นเจอโควิดก็เหลือ 30-40 คนอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราต้องการผู้นำ แค่นี้ไม่ได้หรอกครับมันทำอะไรไม่ได้มันผู้นำนี่ต้องมีจำนวน อย่างน้อย ที่เขาเรียกว่า ปริมาณวิกฤตคือ critical mass นะครับ
อือฮึ
ซึ่งประเทศไทยมีคน70 ล้านคนเนี่ย critical mass ของ คนไทย70 ล้านเนี่ยประมาณ1 ใน 3นะครับ
ครับผม
แต่เราเอาว่าเพียงว่าได้ประมาณสัก 10-20 ล้านคนเนี่ย มันก็จะนำประเทศไปสู่เรื่องนี้โดยอัตโนมัติได้จะง่ายนะครับถ้าฝึกได้ขนาดนั้น ทีนี้ถ้าจะฝึกให้ได้อย่างนั้นเนี่ย เราฝึกเพื่อให้ไปฝึกกันต่อ
อืม
เราฝึกเพื่อเป็นตัวอย่างว่ามันทำได้ไม่ยากนักถ้าทุกคนช่วยกันฝึก หน่วย ราชการที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมีอยู่หลาย หน่วยงานด้วยกันช่วยกันในเรื่องนี้เป็น วาระ เดี๋ยวเราเรียกว่าวาระแห่งชาติกับพวกเราก็จะยิ่งดีใจนะและผมว่า วาระอย่างนี้ มันจะขายดีมากเลยสำหรับสังคมไทยซึ่งไม่รู้จะยึดอะไรบางครั้งนะ
ครับ
ถ้าเรามุ่งว่าพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนด้วยเรื่องที่มีสาระทุกคนจะมีความหวังผู้ใหญ่ก็จะมีความหวัง ไม่ใช่ ดูมองไปแล้วก็หมดหวังหดหู่ใจ เด็กๆก็จะมีความหวังถึงอนาคต ที่มัน มีความเชื่อมั่นมีความหวัง มีศรัทธาในอนาคตอันนี้คือกุญแจสำคัญที่จะสู้กับภัยต่างๆจะทำให้สังคมเราเข้มแข็ง และปัญหาต่างๆก็จะลดลงมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความสามัคคีนะครับถ้าเราทำสังคมให้เป็นสังคมแห่งการ เรียนรู้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะเรื่องอื่นก็ต้องเรียนกันบ้างแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนและทุกคนก็ยอมรับและทำให้ส่วนรวมเข้มแข็ง และต่างประเทศเขาก็จะยิ่งยอมรับสหประชาชาติเนี่ยอยากได้เรื่องนี้ที่สุดนะครับเขาเองเนี่ยก็พยายามเผยแพร่ก็มี SDG คือ Sustainable Development Goal อันนี้ตั้งขึ้นมาเรื่องนี้มันก็เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจพอเพียง อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยทำอยู่ในลู่ทางนี้มานานแล้วนะครับหลายสิบปีแล้ว
ครับผม
ก็ อยากฝากว่าต้องช่วยกันนะครับเราทำให้เห็นนะครับเราจะรู้ว่ามันไม่ยากนะครับช่วยกัน ช่วยกันคำนี้ผมจะยึดอยู่เสมอช่วยกันคนละไม้ละมือสอนเด็กๆให้เป็นคนดีนะครับ
ครับผมได้ยินมาว่ามีการนำหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงเนี่ยขยายผลไปร่วมมือกับทางความร่วมมือจากออสเตรเลียมาในช่วงเวลาหนึ่งด้วยถูกไหมครับ ที่มีการฝึกอบรมที่ทางศูนย์สันติภาพนะครับ
มีครับชาวออสเตรเลียก็ มาร่วม ฝึกด้วยนะครับมาเป็นครูฝึกมาเพราะมันคล้ายๆกันพอเรา
ครับผม
เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเขาก็ ยินดีมากเลยเพราะมันคิดคล้ายๆกันอยู่แล้วเพียงแต่จริงๆแล้วพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย รัชกาลที่9ของเราเนี่ยทำมานานทรงทำมัน หลายสิบปีเหลือเกินนะครับ
ครับผม
UN ก็ออก SDG มาเมื่อไม่กี่ปีนี้แล้วก็ มีเป้าหมายจะต้องให้สำเร็จภายใน อีกสัก10กว่าปีนะครับ
ครับผมซึ่งสอดคล้องกับ
สอดคล้องมากเลย
หลักสูตรที่เราทำอยู่เป็นอย่างมาก
ถ้าเราทำอันนี้ไปอย่างจริงจังแล้วไอ้17ข้อของ UN เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วมันโดยอัตโนมัติเลยฮะ
ครับ ก็เป็นแนวคิดที่เรานำมาประยุกต์ใช้ซึ่งสอดคล้องกับหลักสากลและสามารถใช้กับรับมือกับความผันผวนของสังคมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ มีคนกล่าวไว้ว่านะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่มีการผลิตเพื่อเพียงพอต่อการบริโภคอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่บนแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อเมื่อมีการเร่งพัฒนาประเทศนะครับจึงได้มีการใช้หลักการของ ทุนนิยมมาเป็นตัวนำทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบต่อสังคมมากมายหลายๆด้านนะครับการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการปรับสมดุลของสังคมให้กลับมาอยู่จุดที่เหมาะสมอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับทางรายการก็มีความภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะครับที่ได้กรุณาสละเวลามาให้ความรู้แนวคิดกิจกรรมที่ท่านเป็นผู้สร้างและผลักดันให้มีการขับเคลื่อนหลักสูตรดีๆอย่างการสร้างผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงนี้นะครับสู่สังคมของประเทศเรานะครับ เวลาของทางรายการก็ได้หมดลงพอดีนะครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 และสื่อออนไลน์ของทางสถานีทุกช่องทางสำหรับวันนี้นะครับผมนพดล รัตนแสงหิรัญและท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่าน